สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เปาโล ฟอนเซกายืนยันการเจอกับลิเวอร์พูลจะเป็นงานที่ยากมากแต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมของเขานั้นจะสามารถทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้สองนัดติดต่อกันได้เปาโล ฟอนเซกานะครับผู้จัดการทีมเอซีมิลานที่ในตอนนี้กำลังทำงานได้ดีกับเอซีมิลานในศึกกาโชโซราอิตาลีในฤดูกาลนี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดว่าตัวของเขานั้นรู้ดีว่ากำลังจะต้องพบกับเกมที่ยากลำบากมากแค่ไหนในการพบกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นนัดแรกในวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้โดยเอซีมิลานเตรียมเปิดรังซานซิโร่สเตเดียมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและถือได้ว่าเกมในนัดนี้เป็นเกมคู่เอกของการแข่งขันรอบแรกนี้อีกด้วย โดยเปาโล ฟอนเซกานะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของ Sky Sport อิตาลีหลังจากที่พาเอซีมิลานทีมของเขานั้นเปิดบ้านถล่มเวเนเซียไปแบบเละเทะสี่ประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองซึ่งสามารถสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมของเขาก่อนพบกับลิเวอร์พูลในวันอังคารนี้ได้เป็นอย่างดีโดยตัวของเปาโล ฟอนเซกานั้นยืนยันว่าผมไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังและต้องยอมรับความจริงที่ว่าการพบกับลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆและเป็นงานที่ยากสำหรับผมและสำหรับทีมของเราอย่างแน่นอนผมให้ความเคารพทีมคู่แข่งอยู่เสมอและไม่โกหกตัวเองว่าทีมของเราเหนือกว่าทีมอื่นๆจริงอยู่ในตอนนี้ทีมของเรากำลังทำผลงานได้ดีแต่เราก็ไม่สามารถประมาททีมคู่แข่งได้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยศึกษาแผนการเล่นของลิเวอร์พูลมาบ้างบางส่วนแล้ว และได้ดูเทปการแข่งขันที่ลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลานในรายการนี้มาแล้วเช่นเดียวกันแต่ถ้าว่ามันเป็นลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งนั่นอาจจะไม่สามารถใช้งานได้ในการพบกับลิเวอร์พูลยุคใหม่แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือผมรู้ดีว่าการเจอกับลิเวอร์พูลในแต่ละครั้งนั้นจะเป็นงานที่ยากเสมอแม้ว่าที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมักจะประสบปัญหาเป็นประจำในการมาเยือนอิตาลีเพราะพวกเขาไม่เคยได้รับชัยชนะเท่าไหร่นักในการเล่นเป็นทีมเยือนที่อิตาลีดังนั้นผมจึงหวังว่านี่อาจจะเป็นอีกเกมที่ทีมจากอิตาลีได้รับชัยชนะ แน่นอนว่าผมจะไม่มีการประมาทลิเวอร์พูลอย่างเด็ดขาดแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกมนัดแรกของถ้วยใบนี้ดังนั้นการเก็บสามคะแนนให้ได้ในบ้านของพวกเรานั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของเอซีมิลานและผมก็ไม่รู้หรอกว่าลิเวอร์พูลจะพบกับผลการแข่งขันแบบไหนมาก่อนที่จะพบกับทีมของเราเพราะผมเชื่อว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องตั้งลำให้ได้และทำผลงานได้ดีกับทีมของเราอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือจะต้องทำผลงานให้ดีกว่าทีมของพวกเขาเป้าหมายทีมของผมนั้นมันชัดเจนผมต้องการทำให้เอซีมิลานกลับมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปอีกครั้งดังนั้นเกมในนัดนี้อาจจะเป็นก้าวแรกสำหรับทีมของเราและเป้าหมายของผมก็คือการเก็บชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้น ลิเวอร์พูลจับจ้องดีลการย้ายทีมของจามัสมูเซล่าแบบตาไม่กระพริบนะครับหลังนักเตะเพิ่งปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไปหมาดๆนะฮะอัปเดตรายงานข่าวร้อนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะเมื่อตามรายงานข่าวระบุว่าจามัสมูเซล่าสตาร์อายุน้อยจากสโมสรไบเยิร์นมิวนิกนั้นได้ตอบปฏิเสธสัญญาฉบับล่าสุดที่ทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกเพิ่งจะยื่นให้กับตัวของเขานั้นพิจารณาไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งนั่นทำให้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีทีมนี้รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของนักเตะรายนี้และทางด้านไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็กำลังร้อนใจเป็นอย่างมากนะครับที่จะทำการรักษาให้จามัสมูเซล่าได้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปให้ในนานที่สุด โดยตามรายงานที่ออกมานั้นระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้แสดงความสนใจในตัวของอดีตผู้เล่นอะคาเดมี่ของสโมสรเชลซีรายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่ในตอนนี้สัญญาของจามัสมูเซล่าเหลืออยู่กับไบเยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่สองปีเท่านั้นและนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีสโมสรอื่นๆอย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดต่างก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้แบบตาไม่กระพริบอีกด้วยเช่นเดียวกัน โดยตามรายงานข่าวที่ออกมาจากทางด้านของ The Express ระบุว่า จามัสมูเซล่าดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ได้เรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยตัวของเขานั้นก็มองว่าความสามารถของเขานั้นมีความสำคัญกับไบเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างมากและทีมเสือใต้ก็ไม่ควรมองที่อายุของเขาว่ายังเป็นเด็กและพยายามที่จะกดค่าเหนื่อยของตัวเขานั้นให้ต่ำลงโดยเฉพาะการที่ไบเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถจ่ายค่าเหนื่อยในจำนวน สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับแฮร์รี่เคนได้แต่ทำไมการต่อสัญญาใหม่ของเขานั้นไบเยิร์นมิวนิกถึงไม่มองว่าตัวเขานั้นมีความสำคัญเหมือนกับแฮร์รี่เคนบ้างฉะนั้นทำให้ณตอนนี้ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นจำเป็นจะต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งว่าจะเอาอย่างไรดีกับอนาคตของผู้เล่นคนสำคัญรายนี้นะฮะดูว่าณตอนนี้นะการเจรจาระหว่างจามัสมูเซล่ากับสโมสรไบเยิร์นมิวนิกนั้นจะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าไบเยิร์นมิวนิกกังวลว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถแข่งขันทางด้านการเงินกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรอัลมาดริดได้เพราะก่อนหน้านี้ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็เคยเสียดาบิดอาลาบาและโทนี่โครสให้กับยักษ์ใหญ่ของสเปนมาแล้วเนื่องจากไม่สามารถต่อสู้เรื่องค่าเหนื่อยกับสโมสรเหล่านี้ได้แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังถือได้ว่าสถานการณ์ของจามัสมูเซล่านั้นยังไม่ถึงขั้นเลวร้ายนั่นก็เพราะว่าตัวนักเตะนั้นพร้อมที่จะพิจารณาการต่อสัญญาชุดใหม่และอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปถ้าหากสามารถตกลงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวร่วมกันได้ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าจามัสมูเซล่าตัดสินใจที่จะย้ายทีมแล้วแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลของเรานั้นก็จะอยู่ในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะ อลันเชลเลอร์ตำหนิดาร์วินนูเยสหลังลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านอลันเชลเลอร์นะครับตำนานกองหน้าของทีมชาติอังกฤษและแบล็กเบิร์นโรเวอร์และนิวคาสเซิลออกมาวิจารณ์ดาร์วินนูเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลหลังจากที่ทีมหงส์แดงพลาดท่าพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อศูนย์คาบ้านทำให้ความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องสะดุดลงตั้งแต่เนิ่นๆเกมนี้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครอบครองเกมบุกใส่มากกว่าแต่กลับต้องมาเสียประตูในนาทีที่เจ็ดสิบสองของเกมจากคาลัม อัสซันอดอยซึ่งฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในการส่งบอลของนูนเยส นี่คือที่มาของประตูของฟอเรสต์เชลเลอร์กล่าวลิเวอร์พูลกำลังบุกมิเลนสโควิดแข็งแกร่งเกินไปสำหรับนูนเยสเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยหลังจากถูกส่งลงมา นูนเยสถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่หกสิบแต่ไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามที่คาดหวังทำให้อลันเชลเลอร์ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของเขา ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับนูนเยสและฟอร์มการเล่นของเขาในเกมที่พบกับฟอเรสต์ยิ่งทำให้โอกาสในการลงเป็นตัวจริงของเขานั้นลดน้อยลงไปด้วย อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลน่าจะปรับเปลี่ยนแนวรุกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลจะพบกับทางด้านเอซีมิลานในวันอังคารนี้และนูนเยสอาจมีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มต้นเกม บทสรุปลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านทำให้ความหวังในการลุ้นแชมป์ลิบหลีลงอลันเชลเลอร์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของดาร์วินเวสอย่างไรก็ตามนูนเยสอาจมีโอกาสแก้ตัวในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่จะถึงนี้ที่จะพบกับ เอซีมิลานนะครับ พอเมอร์สันวิจารณ์ลิเวอร์พูลว่าน่าเบื่อในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในยุคของเจเก้นคลับ ลิเวอร์พูลพ่ายช็อกเมอร์สันวิจารณ์น่าเบื่อไม่เหมือนยุคคล็อป ลิเวอร์พูลนะครับต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการพ่ายแพ้คาบ้าน แบบช็อกโลกต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ อาร์เนอร์สล็อตรู้สึกผิดหวังกับความพ่ายแพ้ทำให้ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้ทีมจ่าฝูงถึงสามแต้ม แอนฟิลด์ถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อคาลัมออสซันออดอยตัวสำรองที่เพิ่งลงสนามยิงประตูชัยในนาทีที่เจ็ดสิบสอง สล็อตเองก็เปลี่ยนผู้เล่นถึงห้าคนตลอดทั้งเกมแต่ผู้เล่นเหล่านั้นไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมจากเมอร์ซีไซด์ได้ นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะหงส์แดงไปได้ครั้งแรกในยุคพรีเมียร์ลีกทำให้สล็อตตระหนักถึงภารกิจของเขาที่ลิเวอร์พูลพอลเมอร์สันวิจารณ์ว่าลิเวอร์พูลเล่นได้น่าเบื่อในเกมที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ก่อนหน้านี้กุนซือชาวดัตช์มีสถิติชนะสามนัดรวด และทำได้เจ็ดประตูโดยไม่เสียประตูเลยสักกะลูกแต่ตอนนี้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากพอลเมอร์สัน ซึ่งสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างสไตล์การเล่นของสล็อตกับเจอร์เก้นคล็อป ผู้จัดการทีมคนก่อน ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าเบื่อไปหน่อยเมอร์สันกล่าวตามการรายงานจาก Sky Sports ผมคิดว่ามันช้าเมื่อคุณดูทีมของคล็อปเล่นพวกเขาจะบุกแหลกและมันเร็วหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงมันดูเหมือนจะผ่านไปตามขั้นตอน เกิดอะไรขึ้นกับอาร์เนอ สล็อตที่แอนฟิลด์เจ้าบ้านเล่นได้อย่างน่าผิดหวัง น่าเบื่อ สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ หลังจากที่พวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ กับสามนัดแรกลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่ลุยดิอาซยิงชนเสา แต่ฟอเรสต์ก็มีโอกาสโต้กลับที่อันตรายเช่นกัน ทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับลิเวอร์พูลในอดีต ด้วยการบุกที่รวดเร็วและเฉียบคมจนนำมาซึ่งประตูชัย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องโทษเกมรับที่ผิดพลาด โดยปล่อยให้ฮัดสันอดอยและเพื่อนร่วมทีมมีพื้นที่เล่นมากเกินไป แม้ว่าช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมา แต่สล็อตไม่สามารถใช้สิ่งนั้นเป็นข้อแก้ตัวได้ เนื่องจากเขามีขุมกำลังนักเตะที่ใหญ่พอ ผลกระทบต่อลิเวอร์พูล ความพ่ายแพ้ครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของลิเวอร์พูล และทำให้พวกเขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะคว้าชัยชนะในนัดต่อไปที่พบกับ เอซีมิลาน ลิเวอร์พูลโรเตชั่นสามแข้งพัก สามแข้งได้โอกาสเกมพบกับ เอซีมิลาน โรเตชั่นเพื่อความสด ลิเวอร์พูลนะครับมีคิวเยือน เอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันอังคารนี้นะฮะ และคาดกันว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตคงมีแผนที่จะโรเตชั่นเทียมหลังแพ้ฟอเรสต์ หลังเกมพักเบรกทีมชาติทัพหงส์แดงนะครับต้องเจอกับโปรแกรมแน่นเอียด โดยเริ่มต้นจากแมตช์ที่แพ้ฟอเรสต์คาบ้านในเกมพรีเมียร์ลีก จากนั้นอีกประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พวกเขาต้องเดินทางไปยังซานซิโร่เพื่อดวลกับทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ต่อจากนั้นก็ต้องพบกับบอร์นมัธในเกมลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ด้วยเหตุผลนี้นะครับโค้ชอาร์เนอร์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารการจัดการลูกทีมให้อยู่ในสภาพร่างกายที่สดใหม่เสมอ และนั่นทำให้เขาต้องใช้ระบบโรเตชันโดยคาดการณ์ว่าผู้เล่นตัวหลักอย่างน้อยสามรายจะได้พัก และอีกสามรายจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง ส่วนจะเป็นใครนั้นเราลองพิจารณากันเลยนะฮะ สามนักเตะที่จะได้พัก หนึ่ง โดมินิก โซบอสไล กัปตันทีมชาติฮังการีนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่จะโดน drop จาก สิบเอ็ด ตัวจริง เพราะเขาลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีทั้งในเกมกับฟอเรสต์และเกมทีมชาติที่พบกับเยอรมนีกับบอสเนีย ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ แปด วัน ในแมตช์กับทัพเจ้าป่าแฟนบอลหงส์แดงเห็นได้ชัดว่าโซบอสไลฟอร์มหลุดอย่างเห็นได้ชัด และผลงานก็ drop แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้า ดังนั้นโซโบนะครับจำเป็นจะต้องได้พักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพราะสล็อตรู้ว่าการฝืนใช้งานนักเตะมากจนเกินไป ย่อมส่งผลเสียในอนาคต และจากประสบการณ์ในเกมพบกับฟอเรสต์ทำให้กุนซือชาวดัตช์รู้ซึ้งในเรื่องนี้แล้ว สอง เทนต์ อเล็กซานเดอร์โน แบ็คขวาเท้าช่างทองของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะอีกรายที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วง แปด วันที่ผ่านมา และมันก็ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยในแมตช์พบกับฟอเรสต์ แมตช์ล่าสุดที่รับมือกับเจ้าป่ากุนซือหัวใสจากแดนกังหันลมตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งของรองเทนให้ขยับขึ้นมายืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงครึ่งหลัง โดยหวังว่านักเตะจะแสดงวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมออกมาเพื่อช่วยทีมแต่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่สำเร็จ เทนต์อเล็กซานเดอร์โนสร้างโอกาสกับทีมมากที่สุดถึง สี่ ครั้งในเกมดังกล่าว แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยต้นสกัดเก็บแต้มในถิ่นแอนฟิลด์ได้ ดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วนักเตะจะต้องได้พักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อที่จะได้พร้อมสำหรับเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์นี้ สาม ไรอัน สกาเฟนแบก กรณีของไรอัน สกาเฟนแบกก็เหมือนกับเทนส์ อเล็กซานเดอร์โนและโซบอสไลโดยนักเตะจำเป็นจะต้องพักร่างกายหลังลงเล่นเป็นตัวจริง สาม เกมให้กับสโมสรและทีมชาติในช่วงระยะเวลา แปด วัน แม้ว่ากราเฟนแบกนะครับจะโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่สล็อตก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถมีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเพียงแค่คนเดียวในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ของซีซั่น กราเฟนแบกเป็นผู้เล่นที่ยังไม่คุ้นเคยกับการลงสนามหลายแมตช์ติดต่อกันโดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเป็นตัวสำรองสมัยที่เจอร์เก้นคล็อปกุมมือเหงียนเดอะเรดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและตอนอยู่กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกอีกด้วย ด้วยเหตุผลนี้นะครับในแมตช์พบกับเอซีมิลานนายใหญ่ชาวดัตช์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีได้พักบ้างเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะครับ ต่อไปเป็นสามนักเตะที่จะได้ลงแทน หนึ่ง เคอร์ติส โจน และทางกลับกันนะครับเคอร์ติส โจนไม่ได้มีส่วนร่วมกับงานทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งแน่นอนก็มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์และลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาโดยตลอดอีกด้วย ด้วยเหตุผลนี้สล็อตคงจะให้โอกาสเขาสำหรับเกมนี้ แม้ฟอร์มในเกมที่แพ้ฟอเรสต์ถือว่าน่าผิดหวังซึ่งนักเตะแทบไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยแต่การที่เขามีสภาพความฟิตที่ดีน่าจะเป็นประโยชน์กับทีมนั่นคือเหตุผลที่สล็อตจะเลือกใช้งานดาวเตะลูกหม้อรายนี้อย่างน้อยเคอร์ติส โจนก็ถือได้ว่าเป็นทางเลือกในการเล่นแทนโซบอสไลและด้วยศักยภาพของนักเตะสามารถที่จะรับบทบาทในการเล่นเป็นกองกลางตัวรุกซึ่งเขาก็ทำงานได้ดีเมื่อซีซั่นที่แล้วและช่วงซัมเมอร์ในช่วงปรีซีซั่นอีกด้วย ที่สำคัญเคอร์ติส โจนคงอยากพิสูจน์ตัวเองหลังฟอร์มน่าผิดหวังในเกมล่าสุดก็ตาม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาก็พร้อมที่จะรับโอกาสโรเตชั่นเช่นกัน สอง คอนเนอร์ แบรดลีย์นักเตะรู้ตัวมาตลอดว่าต้องทำหน้าที่เป็นแบ็กอัพให้กับเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนแต่ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่องงานนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สล็อตจะได้จับเขาลงเล่นเป็นตัวจริงนัดพบกับ เอซี มิลาน เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแบสลีย์พิสูจน์ตัวเองภายใต้การกุมบังเหียนของเจอร์เก้นคล็อปแม้ว่าในซีซั่นนี้เขาจะเป็นยังอะไหล่ให้กับรองเทนแต่กุนซือชาวดัตช์ก็ค่อนข้างมั่นใจในฝีเท้าของเจ้าตัวมากๆและพอหาโอกาสที่จะให้เขาได้เป็นตัวจริง พรสวรรค์ของฟูลแบ็กทีมชาติไอร์แลนด์เหนือดีเกินกว่าที่จะนั่งอยู่ในซุ้มมานั่งสำรอง นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่สล็อตคงจะเลือกใช้งานเขาเป็นตัวจริงในแมตช์เยือนดินแดนมักกะโรนี สาม วาตารุเอนโด เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเอนโดนั้นไม่ใช่นักเตะตัวแรกของสล็อตแต่กระนั้นเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ทีมต้องมีสำหรับในแมตช์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าตัวจะได้พิสูจน์ศักยภาพ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาสตาร์กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้แบบสบายๆแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะต้องเจอกับแรงกดดันจากการเป็นตัวสำรองแต่เขาก็พร้อมสู้เพื่อโอกาสลงสนามเสมอดาวเตะชาวแดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นแสดงให้เห็นถึงความอดทนและรอโอกาสแบบไม่พร่ำบ่นดังนั้นการที่สล็อตต้องการพักกราเฟนแบร์กชื่อของเอนโดจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะรับบทบาทแข้งหมายเลขหกในเกมที่ซานซิโร่สเตเดียมนะฮะ ลีออนออสแมนเชื่อลิเวอร์พูลชุดคล็อปคุมทีมสามารถชนะในเกมล่าสุดที่แพ้ฟอเรสต์ในบ้านได้อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในการคุมทีมหงส์แดงลุยศึกพรีเมียร์ลีกหลังแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในถิ่นแอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ แม้จะครอบครองบอลได้เหนือกว่าคู่แข่งนะครับแต่สุดท้ายผลการแข่งขันก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ต้องเจอกับความผิดหวังโดยหลังจบเกมลีออนออสมันอดีตกองกลางเอเวอร์ตัน ออกมาบอกเองว่าเกมในวันนี้ถ้าเป็นลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปผลการแข่งขันจะออกมาตรงกันข้ามกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็ได้ปกติแล้วลิเวอร์พูลกับการเล่นในบ้านพวกเขาจะเป็นฝ่ายขึ้นนำอย่างน้อยสองประตูในเกมแบบนั้นแน่นอนว่านั่นคือตอนที่พวกเขาอยู่ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปลีออนออสมันกล่าวกับออปตัสสปอร์ต ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะชนะเกมแบบนั้นได้ผมคิดว่าพวกเขาคงจะวิ่งไปทั่วสร้างความปั่นป่วนใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์และพังประตูได้นอตติงแฮมฟอเรสต์มีแผนการเล่นที่สมบูรณ์แบบในวันนี้มันทำให้ลิเวอร์พูลมีคำถามมากมายที่ต้องตอบและพวกเขาก็ไม่ได้ตอบคำถามเหล่านั้นโดยนัดต่อไปนะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยตีสองนะครับเช้าตรู่วันที่ สิบแปด นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบหก กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ